เลยค่ะเชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
ดีครับ
ค่ะชื่ออะไรกันบ้างจ๊ะ
ชื่อปุ๊กลุกครับ แอสโตครับ
โอ้โห
ไม่ถามชื่อเต็มเหรอครับ
ชื่อเต็มชื่อเต็ม
โทรหาแน่เด้อจำเบอร์โทรน้อง
เข้ามาทำอะไรกันคะที่นี่
ผมอยากเข้ามาเช็ดพื้น
แล้วน้องเอสโทรค่ะเนี่ยเด้อ อยากมาทำงานตำแหน่งอะไรจ๊ะ
กรรมการบริหารส่วนตำบลครับ
โอ้มีความสามารถพิเศษอะไรกันบ้างที่ต้องการคนที่ไหวพริบดีเต้นได้ร้องได้ประสานเสียงเป็น
ถ้าพูดถึงเรื่องไหวพริบเนี่ยผมดีเลยแหละ
ไหนพูดมาสิ โอ
ไม่ใช่กับพริบตา
เคพี่อยากให้น้องๆยืนให้ดูหน่อยได้ไหม อ่ะถอยไปอีกได้เลยถอยไปอีกอ่ะถอยอีกจ้ะอ่ะพอแล้วจ้ะพอแล้วนะคะอ่ะเข้ามาอีกเข้ามาอีกน้องส่งคนหน้าคุณมากนี่ไง ใจไงใช่น้องช่วยโชว์น้องช่วยโชว์ให้พี่ดูหน่อยได้ไหม
ผิดแผนซะแล้วนี่เธอทำอะไร
ผิดอะไรผิดอะไร ผิดอะไร
ผิดคาด
ผิดแล้วแหละที่ไม่ฟัง
ทีนี้พี่อยากรู้ว่าน้องๆเนี่ยเก่งแค่ไหน
คือบริษัทเราจะมีพวกชอบแต่ว่าทำเป็นละครด้วย อยากให้น้องโชว์ละครนิดนึงได้ไหม
โอเคเดี๋ยวพี่วางโจทย์หนูเนี่ยไปขโมยของของเขา แล้วน้องปุ๊กลุ๊กเนี่ยโกรธมากๆโกรธแบบโกรธเป็นฟืนเป็นไฟแต่เนี่ยก็ทำเป็นเฉยๆเราไม่ได้เอาไป
ได้
ว่าขอเป็นคลิป inner หวานและซ่อนเปรี้ยว3 2 1 action
เฮ้ย What the fuck
อุ้ย what the fuck
เฮ้ย
มาได้ไงอ่ะ
ฮะ
เมื่อกี้เต็มเต็มหูเลยอ่ะอุ้ยทำไมพูดคำหยาบเนี่ย
โอ้โหจะพูดออกมาได้ยังไง
เร็ว
Why
เออ ไป
you do like this
yes
เฮ้ย
เขาโกรธอีก
น่ากลัวมากเลย
พี่รักมากเลยอ่ะ
โทษนะครับเข้ามาแล้วมันมีที่ให้ลาออกตรงนี้ไหมครับแล้วออก
น้องมีประสบการณ์ด้านอื่นอีกไหมที่อยากโชว์ให้พวกพี่ดู
อยากพูดก่อนไหมเดี๋ยวอึ้งนะ
ไม่เอาก่อนเลย
เห็นหูอันนี้ไหมฮะอยากจะบอกว่าหูข้างนี้ฝึก ear training มาอย่างดี
วิ
กระดิกได้
อุ้ย
โซแฟนตาซี
เรายังไม่เคยมีคนกระดิกหูในออฟฟิศเลย
ไม่มี
ไม่ใช่แค่หูที่กระดิกได้นะครับนี่ครับ หัวใจของผมกระดิกได้เหมือนกัน
เย้
คือกลัวน้อง
คุณเห็นคนหัวสีชมพูเขาโซดาป๊อปผมมิ้วป๊อป
พี่ก็ผมชมพูนะอยากเห็นผมพี่ไหม
แล้วป๊อปตรงไหนได้บ้างครับ
ป๊อปตรงนี้ได้อย่างเดียว อย่างนี้ค่ะที่พี่ป๊อปได้ อีกคนนึงต้องสู้ได้นะคะ
ผมทำอะไรไม่เป็นเลยพี่
อ้าว
แต่ถ้าเข้าบริษัทพี่อะพี่พร้อมจะ train ให้ผมได้ไหม
ลูกอ่อนแล้ว
พี่พร้อมแน่นอนพี่มีเทรนด์ส่วนตัวด้วย
ไม่เชื่อครับ
ลองยกโต๊ะให้ดูเลย เฮ้ย
อุ๊ย
ก็คือปกติพี่กิวเขาก็ทำอย่างนี้เนาะที่ออฟฟิศ
ทำอย่างนี้ทุกวันทุกวันครับ
ทำทำไม
นี่ high energy ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
คนนี้เขาก็เหมือนกันแต่ส่วนใหญ่เขาจะเป็น high จักรจี้ครับ
เฮ้ย
นี่เหมือนกันมีอะไร
นี่แปลว่าถ้ามาเราต้องรับทั้งคู่พี่ไม่สามารถรับคนเดียวได้ใช่ไหม
ใช่
ไม่แล้วทีเนี้ยคือน้องรอก่อนนะทีเนี้ยพี่จะปรึกษาว่าเราจะรับไหม
ไม่คือที่
ปรึกษาซะดังเลยนะ
แต่อีกคนนึงอะก็ดูเซ็กซี่กับอีกคนนึงก็ดูน่ารัก
หนูชอบเขาเขาก็ดิกหนูเป็นด้วยอีกคนนึงทำอะไรไม่เป็นเลยหนูว่าโอเคนะ
โอ้ก็โอเคปะแล้วเย็นนี้เราจะไปไหนกันไม่ต้อง100 บาทก็ได้ก็ให้เขาคนละ10 บาท
ไม่
ไปนี่ ใช่ตรงนั้น
เขาไม่เยอะหรอก
เออ ไอ้นี่ใช่ที่เขาเมากัน
ถูก
แล้วตลกมาก
ตอนจบอ่ะ
เออ ใช่ไหมแล้วทีเนี้ยมัน เป็น
แต่ว่า
อะไร
แม่พูดถึงอ่ะหนู พี่ก็
แม่ก็เลยแบบว่าพี่ก็เลยอยากรู้ว่ามันมีปัญหาอะไรเพราะว่ามันเป็นอย่างนั้นหลายรอบแล้ว
ความอบอุ่นแม่คือเขาพยายามใส่กระโปรง
ว่า มันเป็นหลายรอบแล้วมันเป็นหลายรอบแล้วไม่ใช่แค่นี้
เนี่ยไม่ใช่ครั้งแรกด้วยซ้ำ
ไม่ใช่
แล้ววันนี้แต่งฮิปฮอปมา
จริง
นี่พูดถึงวันนั้นที่เขาขโมยข้าวกิน
อย่างนี้
ขโมยข้าวไม่พอขโมยไข่ผมด้วย
แม่มีอีกซีนเจเจเขาจะปล่อย
แต่ไม่ใช่แค่นั้นนะแต่เคยได้ยินบอกว่า HR ก็ชอบฟังเพลงลูกทุ่งไม่รู้จริงหรือเปล่า
แม่กินเจเขากินแม่
จริง
เพลงไหนนะ
มาฮาละเกมพามากัน พามากันเนี่ยมือขึ้นแล้วมือขึ้นแล้วป่ะ
แต่ว่าบาง feel แม่บาง feel แม่ก็มี
สาวหมอลำเชิญชวน
เป็นทายาท
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
ออกมามวนหน้าเวที
โอเค